สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer สาม Tiberium Wars กันอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่ห่างหายไปนานเลยนะสำหรับเกมภาคนี้นะฮะ อ่ะในวันนี้ก็อยู่กับคุณ Nine Inch Nails นะน่าจะมาจาก clan โอ พี นะเล่นเป็น Nod สีเหลืองนะครับอยู่ฝั่งซ้ายบนนะจริงๆสีเหลืองนั้นเป็นสีของ gdi นะ จากภาคแรกกับภาคสองนะแต่ว่าภาคสามเนี่ยเขาจะใช้สีส้มนะอ่ะส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะคุณ I am Kufu นะเล่นเป็น scrin สีฟ้านะ อ่ามีคุณเคเซอร์เยเซอร์นะเล่นเอ่อ เป็นผู้สังเกตการนะแล้วก็คุณอะไร Big F L อะไรวะเนี่ย Donkey Dick อ่ะอ่านว่าอะไรวะเนี่ย อ่ะเป็นผู้สังเกตการเช่นกันนะอ่า คุณ I am Kufu ก็เป็น scrin สีฟ้านะครับอย่างที่บอกไปนะ อ่ารู้สึกว่าแสงมันจะดูฟุ้งๆเป็นขีดๆนะ <laughs> ก็สวยดีนะ อ่ะ อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Tournament Arena นะครับผม เราก็มาเจอกันใน map นี้อีกครั้งหนึ่งนะ map นี้เนี่ยก็จะเป็น map ที่เจอบ่อยหน่อยนะ หน่วยทหารราบนะครับผม Militant Squad นะ เจอกับโดรนไล่ล่านะหรือว่า Disintegrator นั่นเองนะครับส่วนตัวนี้ก็ผึ้งอสูร Buzzard จะเรียกว่า Buzzard แล้วตรงนี้อุ้ย Buzzard เข้าปะทะ เรียบร้อยครับทหารอือโดนยังไงครับแล้ว Buzzard แทบไม่ทำ damage เลยนะแค่วิ่งผ่านเฉยๆเนี่ย มันก็โดนยิงสิครับเรียบร้อยฮะตรงนี้โอ้โหแล้วโดนไล่ล่ามัน แพ้ทางปืนกลนะมันเป็น unit ทหารราบนะก็โดนหมดเลยนะฝั่งสีฟ้าคุณเล่นอะไรครับเนี่ย โอ้โหแล้วเอาจริงๆ Buzzard สามฝูง Buzzard สามฝูงเนี่ยสามารถจัดการ กองทัพไอ้หน่วยทหารราบของฝั่ง Nod ได้ได้หมดนะจริงๆแล้วอะถ้าว่าเขาไม่ได้วิ่งผ่านนะ <laughs> แล้วตอนนี้เอ๊ะสีฟ้าทำอะไรเนี่ยทำอะไรแปลกๆอยู่แล้วนะจังหวะนี้ กองรักษาด่าน จะมาวางอะไรครับ มิทราบแต่ที่แน่ๆนะครับฝั่งสีเหลืองโอ้โห รถถังสกอร์เปียนมาแล้วนะตรงนี้มีรถจู่โจมเบามาด้วยนะ อ๋อวางโรงเก็บแร่จะมาเก็บแร่ตรงนี้แล้วทำไมคุณไม่ขึ้นมาตรงนี้ครับ ปกติคนที่อยู่ฝั่งขวาล่างเนี่ยเขาจะมาขยายฐานตรงนี้กันนะเขาจะไม่มาขยายตรงนี้นะครับอันนี้ถือว่าแปลกนะเนี่ย โอ้โหอ่ะสร้างปืนใหญ่โฟตอนนะครับ ป้อมปืนต่อต้านยานเกราะนะเอามายิงใส่ตัวเอ่อสกอร์เปียนนะแต่ว่าตอนนี้ตัวเก็บแร่นี่ก็น่าจะ พังเร็วๆนี้แน่นอนครับจังหวะนี้ ไม่น่าจะรอดหรืออาจจะรอดก็มิทราบแต่ที่แน่ๆนะ ปืนใหญ่โฟตอนมาอีกหนึ่งกระบอกนะ มีรังผึ้งอสูร Buzzard ด้วยนะสร้างมาเอามาฆ่าทหารนะครับ อ๋อ แล้วตรงนี้ฝั่งสีเหลืองไม่ยอมแพ้นะครับสร้างโรงประกอบยานรบณจุดนี้เลยนะ แล้วก็จะปล่อยรถออกมานะครับ เป็นอะไรเอ่ยสกอร์เปียนนะโอ้โหเอาสกอร์เปียนมาสู้กับปืนใหญ่โฟตอนผมว่าจังหวะนี้ ยากแหละ นะฮะจริงๆต้องเอาทหารยิงจรวดนะมายิงสู้กับปืนใหญ่โฟตอนนะถ้าเอารถถังไปสู้เนี่ยมันจะแพ้ทางนะแต่ถ้าคุณเอาทหารเข้ามาคุณก็จะเจอ อ่า Buzzard นะ แต่ตอนนี้อย่างดุเดือดนะฮะจะแก้ทางยังไงนะครับฝั่งสีเหลือง จริงๆโดยโดยพฤตินัยนะฮะ อืมอาณาเขตตรงนี้เนี่ยจะเป็นของฝั่งสีเหลืองนะไม่ใช่ฝั่งสีฟ้านะครับสีฟ้านี่เรียกได้ว่าลุกล้ำอาณาเขตนะเพราะว่ามันเป็น map แบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะอ่า อย่างที่ผมบอกนะฝั่งสีฟ้านี่ควรที่จะขึ้นมาขยายฐานตรงนี้นะครับผม <laughs> แต่ยังไงก็ตามนะตอนนี้เหตุการณ์มันก็ชุลมุนวุ่นวายนะอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้โอ้โหฝั่งสีเหลืองปล่อย Scorpion ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะอ่าโรงรถตรงนี้ก็เช่นกันนะโอ้ต่อมาแล้วก็ขยายฐานนะจุดนี้นะ ตรงนี้ยังไงครับ Scorpion ก็ยังอยู่นะ มีโรงเก็บแร่มาเพิ่มอีกหนึ่งโรงนะว้าว <laughs> เอาแบบนี้เลยนะฝั่งสีฟ้าอ่ามีรถถังค้นหาเข้ามาด้วยนะ Seeker Tank นะ อ่า จังหวะนี้ยังไงครับจะยิงรถเก็บแร่ให้แตกไหมแตกแล้วเรียบร้อยครับผมไม่รอดนะจังหวะนี้ Scorpion ก็ตามไปนะ โอ้โห อย่างดุเดือดเลยนะฮะ แมตช์นี้เปิดเกมมาก็ดุเดือดเลยนะฮะถ้าไม่ดุเดือดก็แปลกแล้วครับฝั่งสีฟ้าเล่นมาขยายฐานตรงนี้นะโอ้โหสร้างประตูมิติด้วยนะ มันก็คือโรงทหารของฝั่ง scrin นั่นแหละแล้วตรงนี้ฝั่งสีเหลืองก็ขายโรงเก็บแร่ทิ้งนะเพราะว่าแร่หมดนะครับ รอให้แร่เติบโตก่อนเอ๊ะเดี๋ยวนะอย่างนี้ฝั่งสีฟ้าก็สามารถสร้างเครื่อง อะไรนะเครื่องเร่งการเจริญเติบโตก็ได้สิฮะแล้วตรงนี้อะไรนี่เฮ้ยป้อมอัศนีว้าวแต่มันทำ damage ได้แค่แป๊บเดียวเอ้ยได้แค่นิดเดียวนะนี่แล้วตรงนี้ยังไงเนี่ย Scorpion เข้ามาจายเอเจออือหือ Disintegrator โดรนไล่ล่านะยิงแตกเลยนะเรียบร้อยแล้วตรงนี้ไว้ครับโอ้โหอย่างเยอะ เออลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะอันนี้บอกไว้สำหรับใครที่อยากเล่นเกม Command เอ่อ Command and Conquer ภาคสามนะ โดรนไล่ล่าเนี่ยหรือว่าตัว Disintegrator เนี่ยถ้าหากว่ายานพาหนะไปเหยียบมันเนี่ย ไอตัว คันที่เหยียบเนี่ยก็จะโดน damage นะเพราะว่าตัวโดรนไล่ล่าเนี่ยมันจะทำระเบิดพลีชีพนะ อืม ตรงนี้ไงเนี่ยมี Buster เข้ามารุมต่อย <laughs> อ่ะส่วนตรงนี้โอ้โห ป้อมอัศนีมาอีกแล้วนะอ่ะบึ้มไปแล้วไม่ใช่มาอีกแล้วสิน่าจะอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะตรงนี้ตัวเก็บแร่มาเก็บแร่ไม่รอดสิครับลักษณะนี้ ตูมนะ พังตายนะตรงนี้ Devourer รถถังบดขยี้ รถถังขนาดกลางได้ผลดีกับยานพาหนะและสิ่งปลูกสร้างก็คือรถถังต่อต้านยานเกราะนั่นแหละพูดง่ายๆนะ ตรงนี้โอ้โหมันจะนัวๆหน่อยนะคือเกม c&c สามเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเกมที่สนับสนุนให้คุณ เน้นกองทัพใหญ่ๆเน้นจำนวนเยอะๆนะฮะ คุณสามารถสร้าง production ได้หลายๆหลายๆหลังนะซึ่งมันจะแตกต่างจากเกม Red Alert สามนะที่มันไม่ค่อยสนับสนุนให้คุณเอาเงินไปลงกับ production สักเท่าไหร่นะ <laughs> โรงทหารหนึ่งโรงโรงรถหนึ่งโรงก็พอใส่กันแล้วนะแต่ว่า c&c สามนี่ไม่ได้นะต้อง จำนวนเยอะๆนะครับอืม ตรงนี้โอ้โหมีทัพมาเสริมนะฝั่งสีฟ้า โอ้โหอย่างนัวเลยนะฮะฝั่งสีเหลืองนี่ก็ เหมือนจะส่งรถถังเข้าไปคลุกวงในนะแต่ว่าอย่าลืมนะว่า ฝั่ง Nod เนี่ย unit จะค่อนข้างอ่อนแอนะ ฝั่ง Nod นี่ต้องเน้นจำนวนนะแล้วตรงนี้ก็มีโรงทหารขึ้นมาแต่ยังไม่สร้างอะไรเลยนะ จังหวะนี้โอ้โหจะสร้างทหารออกมาเจอรังผึ้งอสูร Buzzard สิครับ Buzzard เข้าไปต่อยทหารนี่แป๊บเดียวตายยกฝูงนะไม่ไหวนะครับจริงๆจังหวะนี้ฝั่งสีเหลืองต้องมีโรงรถอีกสักโรงหนึ่งนะ มีไหมโอเคมีอยู่สองโรงนะโรงหนึ่งสร้างการเออไม่ใช่ Guardian มันชื่ออะไรนะ Scorpion เออ Guardian ในเกมหนึ่ง คือโรงหนึ่งสร้าง Scorpion อีกโรงหนึ่งนี่สร้าง Buggy นะเอา Buggy มายิง ตัว Buzzard นะเอามาสกัดไว้นะ แต่ฝั่งสีเหลืองเขาก็ไม่สร้างนะเขาสร้างแต่ Scorpion ออกมาเน้นๆเลยนะตรงนี้สร้างป้อมปืนนะครับผมโอ้โหเอาแบบนี้เลยนะ เป็นป้อมเลเซอร์นะ อ่า แต่ตรงนี้ไม่มี research เพิ่มป้อมที่สี่นะ อ่าป้อมที่สี่นี้จะอยู่ในเกมภาค Kane's Wrath นะ ภาคเคนเคนโมโหนะ <laughs> เคนโมโห เคนพิโรธนะ ตรงนี้อ่ะ รังผึ้งแตกไปแล้วนะตรงนี้ป้อมอัศนีโผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งป้อมนะโอ้โห ผมว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะยืดเยื้อยาวนานพอสมควรนะและในขณะเดียวกันตรงนี้อะไรเอ่ย Buzzard ยังอยู่อยู่เลยครับนี่ Buzzard ฝูงนี้นึกว่าไปแล้วนะ ก็ยังไม่ไปนะ ยังอยู่ แล้วก็น่าจะอยู่อีกพักหนึ่งเลยนะจังหวะนี้ไว้ครับ Devourer ออกมาสองคันนะ รถถังบดขยี้นั่นแหละนะครับชื่อภาษาอังกฤษคือ Devourer Tank นะ เพราะมันสามารถที่จะไป devour หรือว่าไปบริโภคแร่ได้นะนี่ ถ้าว่าคุณกดเลือกรถ ถังบดขยี้แล้ว เลื่อน cursor มาที่แร่มันจะเป็น cursor แบบนี้นะอ่านะครับ แต่ว่าอันนี้คืออันนี้มุมมองผู้สังเกตการณ์นะทำไมผมถึง ทำไมมันถึงขึ้น cursor ได้วะเนี่ย <laughs> แปลก <laughs> อ่ะตรงนี้ครับหน่วยพลีชีพโอ้โหเข้าไปบึ้มเรียบร้อยครับผมพลีชีพหนึ่งหน่วยสามารถบึ้มรถถังบดขยี้ได้หนึ่งคันนะฮะ จริงๆนี่เป็น unit ที่ดีมากเลยนะไอหน่วยพลีชีพของฝั่ง Nod เนี่ยเพราะว่าเป็นหน่วยที่ ทำ damage ได้ดีกับเป้าหมายทุกประเภทฮะไม่ว่าจะเป็นทหารราบยานเกราะหรือว่าสิ่งก่อสร้างนะแต่ว่าตรงนี้ป้อมอัศนีนี่เมื่อไหร่มันจะพังสักทีครับโอ้โหกดซ่อมแล้วซ่อมมันก็เลือดก็ขึ้น เยอะอยู่นะอืม แต่ว่าตรงนี้รู้สึกว่าป้อมฝั่งสีเหลืองนี้จะ หนาแน่นหนักแน่นกว่านะฮะอู้ป้อมปราการแห่งแสงมาแล้วนะฮะ ป้องกันฐานทัพขั้นสูงนะอืมนั่นแหละครับจังหวะนี้ โอ้โห บึ้มไปเลยอ่ะฝั่งสีฟ้าขายป้อมทิ้งนะได้ Buzzard ออกมานะฮะเออการขายป้อมในเกม c n c สาม เนี่ยถ้าคุณขายแล้วคุณจะได้ทหารราบออกมานะอ่า ตรงนี้เออ Buzzard เอ้าสามารถรวมร่างกับรถถังได้นะ รวมตัวกับยานพาหนะ พึ่งบัสฝัง Buzzard ไว้ที่ยานพาหนะของพันธมิตร Buzzard โจมตี unit ของศัตรูที่อยู่ในรัศมีทำการของยานพาหนะโดยอัตโนมัตินั่นแหละนี่ก็จะเป็น cursor แบบนี้นะ เผื่อใครอยากเล่น scrin นะ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ไม่ทำกันหรอกนะ มันควบคุมไม่ได้นะ อ่า ตรงนี้ฝั่งสีเหลืองส่ง Scorpion เข้ามา harass ตัวเก็บแร่นะฮะ แต่ก็ยิงไม่ตายไปสักตัวนะ มันว่าส่งเข้ามา scout ด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ เอ็ม ซี วี หายไปแล้ว อ้อ อยู่นี่นะ แท่นก่อสร้างของหุ่นโดรน หรือว่า drone platform นั่นเองนะ อ่า เอามากางไว้ตรงนี้เลยนะ ขยายฐาน <laughs> อ่า แล้วตรงนี้ไงครับ อ๋อ Buzzard โอ้ ไม่ใช่แค่ Buzzard นะ ป้อมอัศนีด้วยนะครับ แต่ป้อมอัศนีไม่มีความสามารถในการ detect ตัว unit ล่องหนนะ อืม <laughs> ตรงนี้ว่ายังไง ฝั่งสีฟ้า อ่ะกำลัง mass ตัวรถถังบดขยี้อยู่นะ สร้างออกมาเยอะๆ แล้วก็ส่งไปโจมตีทีเดียวนะครับ หวังผลทีเดียว มั้งนะ <laughs> ตรงนี้ โอ้โห มาดูดแร่ อ่า ใช่ มาดูดแร่ฟ้าก็ได้นะ แต่ว่าเอฟเฟกต์ก็เท่ากันนะ อืม ไม่ได้มีเอฟเฟกต์เยอะเพิ่มขึ้นนะ เพิ่มเยอะขึ้น เพิ่มขึ้นเยอะ เออ ช่างเถอะ แต่ตอนนี้ฝั่งสีเหลืองนี่ปล่อยรถถังล่องหนมาแล้วนะ เรียบร้อยครับ รถถังล่องหนนี่เป็น unit ที่เขาเรียกว่ารถถังยิงแล้วหนีนะ Hit and Hit and Run นะ เข้าเร็วออกเร็วนะ เลือดค่อนข้างน้อยนะครับ อ่า แต่ว่าโจมตีทีนี่คือ damage เยอะมากนะ ดี พี เอส ค่อนข้างสูงนะครับ อ่า ตรงนี้ว่าอย่างไรครับ ฝั่งสีเหลือง อวตารมาแล้วนะฮะ สามตัว เอาเลยนะฮะ อวตาร เออ สถานีวิจัยเทคโนโลยีตรงนี้นี่เองเนี่ย เป็นอาคารแบบแบนๆ <laughs> มีนูนขึ้นมานิดหน่อยนะ อ่า แล้วก็มีหน้าต่างสีสีแดงนะ สีประจำ เอ่อ Battle of Nod นะ อ่า ตรงนี้ก็จะมีสีแดงด้วยนี่หว่า เออ สวยดีนะ สวยดี สวยดี <laughs> แต่เมื่อไหร่เขาจะปะทะกันนะฮะ จังหวะนี้ เอ่อ ตอนนี้ก็สิบ จะสิบเอ็ดนาทีแล้วนะฮะ โอเค ฝั่งสีเหลือง อ่ะ พูดถึงปะทะก็เข้าปะทะกันแล้วนะ ยิงอะไรครับเนี่ย อ๋อ ยิงไปที่โรงเก็บแร่นะ หอกลั่นแร่นะครับผม Extractor นะ ชื่อภาษาอังกฤษ แต่ตอนนี้ก็บึ้มไปแล้วเรียบร้อยนะ บัตเซอร์ออกมาโดนยิงทีเดียวแตกนะครับ เรียบร้อย จังหวะนี้โรงไฟฟ้าบึ้มไปนะ ต่อไปก็โรงเก็บแร่แหละ จังหวะนี้ผมว่าฐานนี้น่าจะโดนหมดนะ แล้วฝั่งสีฟ้ากองทัพไปไหนครับ กองทัพอยู่นี่ อันนี้ Seeker แล้ว Devourer เหรอ เมื่อกี้ ไม่ดูแต่ทีนี้นะครับ Seeker เข้ามาตรงนี้จ้าเอรถถังล่องหนไม่รอดนะครับ ไปแล้วนะ อ่ะ หอบังคับการบินนะครับ ฝั่งสีเหลืองจะเล่นอากาศยานนะ ออกเครื่องบินรบวีนอมออกมาก่อนเลยนะ จังหวะนี้และตรงนี้ว่าอย่างไร หอกลั่นแร่ บึ้มไปแล้วนะ โรงไฟฟ้าก็บึ้มตามไป ศูนย์ประสาทส่วนกลางนี้สร้างไว้เพื่อ เอ่อ ใช้ Support Power นะฮะ แล้วก็น่าจะปลดล็อก unit บางตัวด้วยนะ ซึ่งผมจำไม่ได้ว่าตัวไหนนะ ดูไม่ทัน แต่ว่าที่แน่นะ ฝั่งสีฟ้านี่กำลังเสียท่านะเนี่ย จังหวะนี้ อ๋อ Devourer อยู่นี่ มากระจุกรวมตัวกันนะ จุดนี้นี่เองนะฮะ เจ้า Devourer แทงหรือว่ารถถังบดขี้นี่ดูไปดูมาก็เหมือนกับว่ามันมีสมองอยู่ที่หน้ารถนะเนี่ย ดูตลกดีนะว่าแต่โดนอะไรยิงโอ้ Venom เข้ามายิงโอ้โหแล้วฝั่งสีฟ้า เอ่ออาวุธต่อต้านอากาศยานไปไหนหมดครับ รถถัง Seeker Seeker ไปไหนรถถังค้นหาน่ะ ไม่มีไม่เห็นนะ โอ้โห ตรงนี้อาจต้องสร้างปืน อะไรนี่ปืน missile พลาสมานะไปสร้างป้อมขึ้นมาแทนนะ จังหวะนี้อ่าเครื่องปรับแรงโน้มถ่วงมาแล้วด้วยนะครับผมก็คือสนามบินนั่นแหละฮะ Storm Rider นะ Storm Rider สามารถยิงเป้าหมายภาคพื้นดินหรือภาคอากาศก็ได้นะ ตรงนี้ Stasis นะครับผมโอ้โหลงมาเน้นๆเลยนะฝั่งสีเหลืองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะฮะอวตารโดนไปห้าตัวนะครับผม จังหวะนี้โอ้โหแล้ว Venom สอยอื้อหือ Storm Rider ร่วงไปแล้วเรียบร้อยเหลืออยู่หนึ่งลำไม่รอดนะฮะลำสุดท้ายลำลำสุดท้าย เอออ่ะออกมาใหม่นะอีกลำหนึ่งก็ไม่น่าจะรอดเช่นกันนะโอ้โหรถถังล่องหนด้วย สอยได้นะเนี่ยจริงๆแล้วแต่ว่าตอนนี้ให้ Venom จัดการนะ จังหวะนี้ว่าไงครับ ร่วงไหมไปแล้วเรียบร้อยนะจังหวะนี้ เหมือนกับว่าฝั่งสีฟ้าเนี่ยกำลังจะพ่ายแพ้เลยนะแต่ว่าก็มาดูกันไปนะอาจจะพลิกเกมก็ได้นะ อาจเกมอาจจะพลิกก็ได้เออพูดอะไรวะเนี่ย <laughs> ขออภัยนะอ่ะตรงนี้หน่วยจู่โจม Shock Trooper นะผม ทหารราบขั้นสูงได้ผลดีกับยานพาหนะและสิ่งปลูกสร้างอ่า anti armor anti structure นะ อืม จังหวะนี้โอ้โห อย่างดุเดือดเลือดพล่านแล้วตรงนี้ Devourer กระหน่ำ snipe เข้าไปที่อวตารนะเมื่อกี้ก่อนที่จะถอยกลับนะจังหวะนี้ Venom เข้ามาโดนสอยร่วงหมดเลยยกฝูงนะ โอ้โหอย่างดุเดือดจังหวะนี้ Venom เข้ามาอีกนะฮะ Storm Rider ทำไมเยอะจังหนึ่งสองโอ้โหสนามบินสองที่ สองใช่ไหมสามนะผม โอ้โหเห็นอยู่สามที่เลยอ้าวนี่ไงเครื่องเร่งการสร้างตัวเออนั่นแหละนะฮะชื่อภาษาไทยบาง บางอันเขาก็แปลแปลกๆนะ <laughs> ตรงนี้ว่ายังครับ Devourer เข้ามาโอ้โห ไปดูแร่แล้วก็ยิงอัดเข้าไปนะแล้วฝั่งสีเหลืองคุณไม่สนใจที่จะเข้าไปยิงเลยนะฮะ โอเคยิงเรียบร้อยแล้วก็เคลื่อนทัพต่อได้นะจังหวะนี้แต่ปืนใหญ่โฟตอนแตกไปนะหน่วยจู่โจม Shock Trooper ไม่ยิงให้มันตายก่อนนะฮะ ตรงนี้โอ้โหอวตาร แตกไปหนึ่งนะอ่าฝั่งสีเหลืองมีเอ่อรถถังล่องหนเข้ามา support นะ จังหวะนี้จะมีอะไรเข้ามาเติมไหมฮะที่แน่ๆ เร่งสร้างอ่า Venom อยู่นะ แล้วรถถังยานเกราะไม่ไม่สร้างเพิ่มเติมแล้วตรงนี้ยังไงเนี่ยป้อมอัศนีโอ้โห มาอีกแล้วนะยิงเข้าไปที่อะไรเอ่ยรถเก็บแร่นะ อ่าแล้วในขณะเดียวกันนะครับฝั่งสีเหลืองตอนนี้อากาศยาน ไปแล้วนะอาวุธต่อต้านอากาศยานอ่าเข้ามาแล้วนะจังหวะนี้ Venom นะครับ ยิงอัดเข้าไปที่ตัว Storm Rider นะ แต่ว่า Storm Rider ก็กลับบ้านนะครับผม โอ้โหแล้วตรงนี้สนามบินเกือบพังนะเครื่องปรับแรงโน้มถ่วงแหละ Gravity Stabilizer นะ เครื่องสร้างความเสถียรสร้างความเออนะฮะ เพิ่มปรับความเสถียรแรงโน้มถ่วงอะไรก็ว่าไป อ่ะ Venom Venom สู้ไม่ไหวแล้วครับต้องถอยก่อนนะ Venom ไม่งั้นร่วงนะฮะ อ่าจังหวะนี้ กลับบ้านมาเคลียร์นะฮะ โอ้โห แล้ววีนอมมันยิงสิ่งก่อสร้างนี่เข้าน้อยนะ ต้องเอาอวตารมายิงนะครับ ป้อมอัศนี แล้วจังหวะนี้ฝั่งสีเหลืองนี่ถอยทัพแล้วสีฟ้านี่ น่าจะบุกได้นะ แต่ว่าเสียอย่างเดียวคือกองทัพของเขาไม่พร้อมนะฝั่งสีฟ้า โอ้โห ตรงนี้โรงทหาร แล้วเขาไม่มีโรงรถเหรอ ไอตัว Warp Sphere อยู่ไหน ไหนดูซิ สร้างอะไรอ่ะ ไม่ได้กดสร้างอะไรมาเลยนะ ฝั่งสีฟ้า โอ้โห เอาอย่างนี้เลยนะ คุณ ไอ แอม Cool Fu เฮ้ย training เขา train อะไรมา ยังไงครับ Storm Rider แน่ๆเลยดูทรงแล้วนะ ถ้าสร้างเร็วขนาดนี้นี่ <laughs> ใช่ไหมเอ่ย ใช่จริงๆด้วยนะ มาแล้วอีกหนึ่งลำนะ Storm Rider นี่เป็น skin Kane Edition นะ อ่า มันก็จะเป็นยานสีเขียวๆอย่างนี้นะ <laughs> ตรงนี้ว่ายังไงครับ เราเก็บแร่ฝั่งสีเหลืองหายไปได้หมดครับ ตรงนี้ไม่ทราบนะ น่าจะมาเก็บแร่ตรงนี้ละมั้ง โอ้โห อย่างเยอะเลย อ่ะ ในขณะเดียวกันนะครับ ฝั่งสีเหลืองก็กรีธาทัพอีกครั้งหนึ่งนะ มี Storm Rider ปะทะกับ Venom ด้วยนิดหน่อยนะเมื่อกี้ อ่า ตรงนี้ โอ้โห หอบังคับการบิน เพิ่งเห็นนะว่าสร้างล้ำมาสักขนาดนี้นะ ถ้าล้ำไปกว่านี้เนี่ยมันจะเข้าเขตฝั่งสีฟ้าแล้วนะ จะอันตรายนะ โอ้โห รถถัง Seeker รถถังค้นหานะครับ อื้อหือ เอาไว้เคลียร์ฝูง Venom ได้ดีเลยนะ แล้วทำไมสีเหลืองเขาไม่บุกสักทีล่ะครับเนี่ย สิบหก นาทีมันจะ สิบเจ็ด นาทีแล้วนะครับ กลายเป็นว่ายืดเยื้อแล้วนะ อ่า นี่แหละครับ ส่วนใหญ่เกม rts ถ้าหากว่าในช่วงต้นเกมเนี่ย ถ้าหากว่า rush ไม่สำเร็จนะ ช่วงกลางเกมมันก็จะเริ่มยืดเยื้อนะ แล้วช่วงนี้จริงๆมันก็เป็นช่วงท้ายเกมแล้วนะเนี่ย มันก็จะยืดเยื้อไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามันจบตั้งแต่ต้นเกมก็คือรู้เรื่องนะ ก็ไม่ต้องยืดเยื้อกันขนาดนี้นะครับ ได้คำว่ายืดเยื้อเนี่ยมันก็บางทีมันก็จะออกแนวน่าเบื่อด้วยนะเนี่ย แบบเนี้ยเขาไม่โจมตีกันสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะ หลุมหลบภัยบังเกอร์นะ ข้างในก็มีผึ้งอสูรบัตเซอร์อยู่ฝูงหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีเหลืองก็มีอวตารหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนะ มีอวตาร support ด้วยตัวรถถังล่องหนนะครับ support ไหมหนึ่งสองสามสี่คัน อาจจะเรียกว่า support ได้ไม่เต็มปากนะ สี่หรือห้าคันวันนี้ โอเคห้าคันนะ ตรงนี้ อือหือ ยิงจรวดอัดเข้าไปนะครับ Storm Rider ร่วงไปตั้งหนึ่งลำนะ จังหวะนี้ โอ้โห เจอ Warp Sphere แล้วนะ ต้องทำลายทิ้งอย่างด่วนเลยครับ จังหวะนี้ อ่ะ ให้รถถังล่องหนยิง Storm Rider ไปนะ อวตารยิง Warp Sphere บึ้มไปแล้วนะ เรียบร้อยครับผม จังหวะนี้ อือหือ ต่อไปยิงอะไรครับ ยิงป้อมปืนนะ ปืน missile พลาสมาไปแล้วครับผม เรียบร้อยจังหวะนี้ เอารถถังล่องหนยังเหลืออยู่เหรอครับเนี่ยนึกว่าพังไปหมดแล้ว โอ้โห เหลืออยู่สองคัน สองหรือสาม น่าจะสองคันนะ เห็นด้วยสายตา นะครับ จังหวะนี้ต่างฝ่ายน่าจะแบบเงินหมดกันนะ ฝั่งสีแดง เอ้ย สีเหลืองก็เช่นกันนะ สีฟ้าก็เช่นกัน โอเค เข้าใจได้นะครับ แล้วก็เรียบร้อยนะ ฝั่งสีฟ้า โอ้ จังหวะนี้กดยอมแพ้ไปเลยนะ สู้ไม่ไหวนะฮะ นี่ขนาดฝั่งสีฟ้าเล่นอากาศยานแล้วนะครับผม ยังไม่ไหวเลยนะ ฝั่งสีเหลืองบุกเข้ามาด้วยกองทัพที่จำนวน unit น้อยนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ชนะนะครับผม อ่ามาดูนะสถิติฝั่งสีเหลืองนะครับ unit โปรดรถถังสกอร์เปียนนะ ถึงแม้ว่าจะ หยุดสร้างไปในช่วงเกือบๆจะถึงกลางเกมแล้วก็ตามนะ ส่วนฝั่งสีฟ้านะ ยานรบ Storm Rider นะ มาอย่างเยอะเลยนะ โอ้โห แล้วคุณดูจำนวน unit สิ เป็นอย่างนี้นะ อย่างที่เห็นสิ่งปลูกสร้างก็พอๆกันนะ โอ้ทำไมฝั่งสีฟ้ามันพุ่งจังฮะ ตรงนี้ ทรัพยากรฝั่งสีฟ้านำนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็แพ้นะ ซึ่งทำให้ ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณ Nine Inch Nails ฝั่งสีเหลืองนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่เห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ